สบายดี มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ มาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง ส่วนวันที่ 3 ก็แตกไป 28 กับ 94 เนาะ มาลุ้นกันต่อเนาะ สายวิ่งสายรูดสาย VIP ไปกลับทุกเที่ยวเนาะ มื้อนี้เด่น 7 เนาะ 73 กับ 50 เนาะ ไปกลับทุกเที่ยวเนาะ ก็สิมีอัน 36 74 65 97 85 64 เนาะ 12 10 40 90 67 แล้วก็ 89 เนาะ เลขสามโตก็สิมี 096 894 795 เนาะ สายวิ่งสายรูดสาย VIP เนาะ ไปกลับทุกเที่ยว เข้าแน่บ่เข้าแน่ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮามาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้ด้วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จั่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวใต้นั่นเองเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำ